วิธีพับเหรียญโปรยทานแอปเปิลตัดริบบิ้นที่ความยาว ยี่สิบ นิ้ว สี่เส้น พับริบบิ้นทบครึ่งตรงกลางลงมา โดยให้ปลายด้านหนึ่งยาวกว่าอีกด้านหนึ่งประมาณ หนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วมาทำเป็นฐานสี่ ดึงริบบิ้นให้กระชับ เสร็จแล้วเราจะมาทำเป็นฐานแปดกันนะคะ เบี่ยงริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนไปยังช่องว่างที่อยู่ด้านข้างนะคะ พาดทับต่อกันไปเรื่อยๆจนครบสี่เส้น เส้นที่สี่สอดเก็บตรงช่องว่างของริบบิ้นเส้นที่หนึ่งนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ วันนี้ริบบิ้นของเราจะมีสองลายนะคะ เราจะโชว์ลายที่อยู่ด้านล่างค่ะ ตวัดปลายริบบิ้นทั้งหมดขึ้นด้านบน จับริบบิ้นมาวางทับกันห้าเส้น โดยเส้นที่หนึ่งจะอยู่ด้านล่าง เส้นที่สอง สาม สี่ ห้า จะทับขึ้นด้านบนเรื่อยๆค่ะ พาดเส้นที่หนึ่งที่อยู่ด้านหน้าสุดลง จับเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปทับแทนด้านบนให้เป็นห้าเส้น พาดเส้นที่หนึ่งที่อยู่ด้านหน้าลง จับเส้นด้านล่างขึ้นไปทับแทนให้เป็นห้าเส้นค่ะ ทำแบบนี้ไปจนริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างหมด เมื่อริบบิ้นด้านล่างหมดแล้ว พาดริบบิ้นเส้นที่หนึ่งลง เส้นที่สอง สอดในช่องว่างที่ใกล้กับริบบิ้นที่เราเบี่ยงลงเมื่อกี้นะคะ เส้นที่สาม สอดเข้าช่องเดิมและให้โผล่ตรงช่องถัดไปค่ะ ต่อไปเส้นที่สี่ สอดเข้าในช่องเดิมและให้โผล่ตรงช่องถัดไป เส้นที่ห้าก็เหมือนกันนะคะ สอดริบบิ้นเข้าในช่องเดิมและให้โผล่ตรงช่องถัดไป ดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ขั้นตอนการดึงแบบนี้ก็จะยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆต้องดึงแบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นคว่ำลง ให้ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบนนะคะ แล้วค่อยๆดึงริบบิ้นให้กระชับทีละเส้นนะคะ เมื่อกระชับดีแล้ว เราจะพาดริบบิ้น โดยจะข้ามริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายไปสามเส้นค่ะ เส้นต่อไปเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายไล่ไปเลยค่ะ ข้ามริบบิ้นไปสามเส้น ทำไปเรื่อยๆจนเหลือริบบิ้นด้านบนสามเส้นนะคะ เส้นต่อไปสอดริบบิ้นเข้าในช่องว่างใกล้กับริบบิ้นที่เราเบี่ยงลงเมื่อกี้นะคะ เส้นที่สองสอดเข้าในช่องเดิมและให้โผล่ตรงช่องถัดไป เส้นที่สามสอดเข้าในช่องเดิมและให้โผล่ตรงช่องถัดไปค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ โดยเราจะค่อยๆดึงริบบิ้นไปทีละเส้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วหันปลายริบบิ้นขึ้นด้านบนนะคะ เราจะสอดเก็บปลายริบบิ้น โดยเราจะสอดลอดช่องที่อยู่ทางด้านขวาลอดไปสี่ช่องนะคะ สอดปลายริบบิ้นลอดช่องของริบบิ้นที่อยู่ด้านบนไปสี่ช่องนะคะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งแปดเส้นค่ะ ใส่เหรียญขั้นตอนนี้ค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ ขั้นตอนต่อไปสอดเก็บปลายริบบิ้น โดยเราจะสอดลอดช่องริบบิ้นทางด้านซ้ายไปสามช่องค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งแปดเส้น ตัดปลายริบบิ้นเส้นที่เหลือออกทั้งหมดค่ะ พักไว้ก่อน ต่อไปทำก้านและใบค่ะ ตัดริบบิ้นสีเขียวประมาณสามเซนติเมตรสองชิ้นค่ะ ม้วนให้เป็นวงกลมตามความยาวของริบบิ้น เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ติดเทปใสด้านนอก ม้วนติดเทปใสไปจนสุด ตัดส่วนปลายที่เกินมาออกให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปทำใบค่ะ พับครึ่งตามยาวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัดเป็นแนวโค้ง ให้เป็นลักษณะเหมือนใบค่ะ ประมาณนี้นะคะ ดัดปลายริบบิ้นให้โค้ง ติดเทปใสด้านนอกริบบิ้น โดยให้ริบบิ้นส่วนที่โค้งโค้งออกด้านนอกนะคะ นำก้านและใบมาติดรวมกัน ติดปลายก้านให้อยู่จุดกึ่งกลางของใบนะคะ ตัดปลายก้านออกให้เหลือก้านประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ นำก้านติดกาวเสร็จแล้วเสียบลงไปตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ